สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ นี่นะคะกับเมนู น้ำพริกผัดหมูสับนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เสิร์ฟพร้อมผักนะคะ เครื่องเคียง ผักก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะน้ำพริกผัดหมูนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> น่ากินอีกแล้วค่ะ ไปค่ะ เราไปดูวัตถุดิบนะคะ เราไปเข้าครัวกันเลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็มีไม่ยุ่งยากนะคะ มีประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะมากมายจนทำให้เราต้องลำบากนะคะ ในการทำนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นต้นหอมซอยนะคะ นี่นะคะ เราก็ซอยเตรียมไว้ใส่ถ้วยพักไว้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ เพื่อนๆ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ เราก็จะใช้ประมาณ 2 ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ เพื่อนๆ 2 ช้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้ำปลาซีอิ๊วขาวนะคะ เพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหัวหอมนะคะ หัวหอมเราตำละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมตำละเอียดนะคะ กระเทียมเราก็จะใช้กระเทียมไทยนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็พริกแห้งคั่วนะคะ ตำละเอียดนะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือหมูสับนะคะ เราจะใช้หมูสับครึ่งกิโลนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวตั้งกระทะกันเลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงที่เราโขลกละเอียดนะคะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ที่เราโขลกละเอียด ลงไปผัดรวมกันนะคะ ที่จริงบางคนเขาก็จะใช้ตำรวมกันไปเลยนะคะ ตำรวมกันไปเลยนะคะ ระหว่างกระเทียมหอม แล้วก็หมูพริกป่นตำรวมไปเลยก็ได้นะคะ แต่เผอิญครกเรามันเล็กนะคะ <laughs> ก็เลยต้องเอามาแยกกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาผัดรวมให้หอมนะคะ ผัดแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วแต่ กรรมวิธี <laughs> ที่ทำได้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะผัดหอมกระเทียมให้หอมนะก่อนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ผัดหอมกระเทียมนะคะ หอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ โคเลโคเล <laughs> เราก็ชอบคำนี้ซะด้วยสิ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้หมูสุกอีกสักหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะ ยียี ยียีให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะคะ พริกป่นที่เราโขลกไว้นะคะ พริกแห้งที่เราโขลกป่นนะคะ ใครจะโขลกให้มันละเอียดมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำสักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ามันจะแห้งไปนะคะ เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆมันก็จะแห้งนะคะ เราก็ต้องคอยเติมน้ำให้มันมีความชุ่มฉ่ำนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้หอมนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราผัดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ใช้ประมาณ2ช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาซีอิ๊วขาวเนี่ยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น น้ำส้มมะขามนะคะ เดี๋ยวเราใส่แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราปรุงก่อนแล้วก็มาลองชิมกันนะคะ น่าจะต้องเติมอีกนะคะ เพราะว่า เราต้องกินกับผักนะคะเราต้องใช้รสจัดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมเพิ่มอีกได้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ เมนูแซ่บๆนะคะ ใครสนใจก็ลองเอาไปทำกินกันนะคะ วันนี้บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำผัดพริก หมูสับนะคะ ให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะมาขอชิมรสชาติกันสักหน่อยนะคะ โอเคเลยค่ะ แต่ว่าจะขอเติมนิดนึงนะคะ เพื่อให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ น้ำปลาเทหมดเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มมะขามเปียกนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลอีกนิดได้นะคะ แต่อันนี้พอแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ดูสิคะ ฉ่ำๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ของเราก็ผัดได้ที่แล้วนะคะ น้ำพริกเราก็จะเติมต้นหอมนะคะ ที่เราซอยไว้นะคะ นี่นะคะ โรยไปหมดเลยนะคะ ใครจะใส่ต้นหอมก็ได้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดหั่นซอยนะคะ นี่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เผอิญมีคนกระซิบบอกว่าชอบกินใบมะกรูดหั่นซอยนะคะ ให้ใส่ไปในผัดพริกหมูด้วยนะคะ นี่นะคะ หอมเลยค่ะเพื่อนๆ พอใส่ ใบมะกรูดเข้าไปนะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ดูสิคะเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ ฉ่ำๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็โรยด้วย ใบมะกรูดหั่นซอยนะคะ ดูสิคะ หอมเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็จัดผักไว้เรียบร้อยนะคะ ผักก็จะมีมะเขือข้าวโพดอ่อน มะเขือสารพัดเลยนะคะ แตงกวา แล้วก็มะระ ใบชะถั่วพู <laughs> ใบชะพู นี่นะคะ แล้วก็เสิร์ฟด้วยน้ำพริกหมูนะคะ น้ำพริกผัดหมูของเราน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ หากเมนูนี้นะคะ เพื่อนๆสนใจนะคะ ไปลองทำกินกันได้นะคะ เป็นน้ำพริกผัด หมูสับนะคะ เพื่อนๆ สามารถปรุงรสได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ เป็นน้ำพริกผัดหมูสับนะคะ อร่อยอร่อยให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจใครหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ หากมาชมพรีเมียร์ไม่ทันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมาชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมขอให้ รักษาสุขภาพเฮงๆรวยๆกันตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย